ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
มีบทสนทนาของคุณนิดท่าซอมที่เขียนไว้ใน Facebook เนี่ยน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับ เป็นกรณีหนึ่งสำหรับคนที่ ให้ความเห็นว่าชอบพลเอกประยุทธ์กับไม่ชอบพลเอกประยุทธ์
อ่ะ งั้นพี่เริ่มต้นถามเลย
ว่ายังไงครับ
ต๊อบลองเป็นคนคนนั้นนะ
ฮะ
ทำไมถึงไม่ชอบพลเอกประยุทธ์คะ
ไม่ชอบเพราะเป็นเผด็จการครับ
อ๋อเหรอคะ เข้ามาจากการเลือกตั้งนะคะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งตอนสมัยที่เขาเป็นนายกของคสช.นะคะเขามีมาตรา
อืม
44 อยู่ในมือเขาก็ไม่ได้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะคะ
แต่เขาใช้เสียงสวให้เลือกนายกนะครับ
อ๋อเหรอคะ จริงๆแล้วตอนที่เลือกเนี่ยนะคะเขาชนะตั้งแต่ในสสแล้วนะคะเขาไม่เห็นต้องใช้สวเลยแม้แต่คะแนนเดียวค่ะ
แต่ผมรู้มาว่าเลือกตั้งเขาโกงมา
หลักฐานอยู่ตรงไหนคะถ้าเกิดคุณจะกล่าวหาใครคุณอย่าพูดลอยๆสิคะคุณหาหลักฐานมาสิคะ
ก็เขียนรัฐธรรมนูญมาเพื่อตัวเองไง
นายกไม่ได้เขียนนะคะอาจารย์มีชัยเป็นประธานค่ะและมีคณะกรรมการอีกเยอะแยะเลยนะคะและจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเผด็จการจริงเนี่ยประชาชน16ล้านกว่าเนี่ยเขาจะไปลงคะแนนเห็นชอบเหรอคะเขามีทั้งคุณเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมและขณะเดียวกันมีคำถามพวกคุณเห็นด้วยไหมก็ปรากฏมันผ่านหมดเลยอะ
เออ อืม แม้แต่พลังประชารัฐได้จำนวนเสียงสสน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ
เอ้าก็ตรงนี้เขาบอกคะแนนไม่ตกน้ำไงเพราะฉะนั้นคะแนนทุกคะแนนเขาก็มารวมกันแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคะแนนของ Popular Vote ใครได้เยอะกว่ากันล่ะคะพลังประชารัฐได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
เออ อืม อืมครับ
แล้วเขาไม่ได้มีธรรมเนียมนะครับว่าเบอร์หนึ่งจะต้องได้จัดรัฐบาลเขามีธรรมเนียมว่าใครรวมคะแนนเสียงได้เยอะกว่าก็ได้จัดตั้งรัฐบาลก็พลังประชารัฐเขาจัดได้เยอะกว่าไงคะ
แม้แต่พรรคที่รวมได้อะก็อะไรนะซื้อเงินเอาเงินมาแจกสสหรือเปล่า
หลักฐานอยู่ตรงไหนล่ะคะเส้นทางการเงินมีไหมคะบอกมาสิคะคุณไปเอามาสิคะ
ไม่มีอะแต่รู้ว่ามันซื้อมีซื้อจริงแน่นอน
จริงแน่นอนแน่นอนมันต้องมีหลักฐานค่ะ
ก็เขาบอกมาว่าไปโกงกินกันด้วยอ่ะ
แล้วจะมีการอภิปรายกี่รอบกี่รอบเนี่ยเคยมีเรื่องความการโกงซึ่งเป็นความจริงเชิงประจักษ์สักหนึ่งเรื่องที่จะเด็ดหัวเขาไหมคะ
เท่าที่รู้มาโกงทุกเรื่องโกงเรื่องถนนโกงเรื่องสร้างรถไฟฟ้าก็โกงโกงอะไรก็โกง
โอ้โหสมัยนี้นะคะมันเป็นยุคอัดคลิปค่ะถ้าเกิดมีการโกงจริงป่านนี้นะคะวิดีโอคลิปว่อนไปในโซเชียลมีเดียแล้วล่ะคะใครจะปล่อยไว้ล่ะคะ
ก็แค่ตั้งข้อสังเกตผมก็รู้สึกว่าอยากจะตั้งข้อสังเกตหน่อยเพราะว่ามันมีที่มามีกลิ่นตุ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แค่ข้อสังเกตมันคือความคิดเห็นจะกล่าวหาใครคุณเอาความจริงเชิงประจักษ์มาสิคะฮะ
ก็หลักฐานมีครับที่ฝ่ายค้านอภิปรายไงครับในสภาอ่ะไม่ได้
แพ้ทุกรอบเลย มีหลักฐานอีท่าไหนคะถึงได้แพ้ทุกรอบถ้าเกิดมีหลักฐานจริงจะแพ้เหรอคะ
ใช่ซิก็พวกคุณมากกว่า
เอ้า มันก็หลักประชาธิปไตยเสียงข้างมากก็ต้องชนะคุณจะอะไรอีกอะฮะ
เหนือยังครับท่านผู้ชมเหนือยังครับ <laughs> ก็เล่นซื้อสอสอแถมให้กล้วยสอสอจำไม่เห็นในข่าวเลยฮะจำได้ไหม
ก็มีแต่ในข่าวไงแล้วมีหลักฐานไหมล่ะมีหลักฐานไหม
แหมก็ใครๆเขาก็รู้กัน
ใครๆคนไหนบ้างชื่ออะไรบ้างอะฮะใครคนนั้นชื่ออะไรเหรอที่รู้อะ
อ้าวแล้วใครเขาจะให้หลักฐานแล้วเขาก็โง่สิครับ
จริงๆแล้วคนที่หาหลักฐานไม่เจอก็โง่กว่าอีกนะจะบอกให้รู้ด้วย
ไหนฉลาดยังไงว่ามาสิ
อะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนฉลาดจะต้องมีปัญญาเหมือนนักสืบไซเบอร์ทั้งหลายนะเนี่ยใครทำชั่วร้ายอะไรต่างๆเขายังหาเจอ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเองหาไม่เจอคุณก็กล่าวหาเขาได้รอยอย่างเงี้ยคุณนั่นแหละไม่มีคุณภาพ
ก็นี่แหละเขาถึงบอกว่าพวกเผด็จการเนี่ยไม่ยอมรับความจริง
<laughs> คือความจริงที่มีหลักฐานทำไมคนเนี่ยไม่ต้องยอมรับหรอกมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองแต่จริงๆคุณหาไม่ได้แล้วคุณก็มากล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ ถ้าเป็นเผด็จการจริงนะที่ด่าเขาเป็นหมูเป็นหมาอยู่เนี่ยติดคุกหมดแล้ว
อ๋อก็ถูกกลั่นแกล้งอ่ะ
กลั่นแกล้ง ถามจริงอำนาจตุลาการกับอำนาจบริหารนี่เขาก้าวก่ายกันได้ไหม นายกเขาเป็นบริหารนะแต่คนที่จะเอาคุณเข้าคุกเนี่ยเป็นตุลาการนะ
ก็พวกเดียวกันไงเผด็จการ
คุณเคยเห็นไหมว่าฝ่ายรัฐบาลแพ้ก็มีแล้วฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลชนะก็มีถ้าเกิดเป็นเผด็จการรัฐบาลชนะทุกรอบอ่ะ
โอ้ ขี้เกียจเถียงแล้วกับพวกเผด็จการเนี่ย
จริงๆก็ไม่อยากเถียงกับคนโง่เพราะไม่ได้ปัญญาค่ะถ้าเกิดเถียงกับคนที่ฉลาดนี่เราจะได้ปัญญาแต่เถียงคนโง่เขาเรียกว่าเสียเวลาเสียน้ำลายเสียลมหายใจ
ไม่รู้ไม่คุยละไม่คุยละไม่คุยละเรื่องเนี้ย
ไม่มีปัญญาจะคุยอะสิ ไม่มีปัญญาจะคุยอะสิ
<laughs> นี่แหละฮะ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบทสนทนาที่เรียกว่าหลายคนอาจจะได้ยินได้ฟังมาและเราก็อยากจะให้ท่านได้เห็นว่าเนี่ยความจริงเป็นอย่างไรนี่คือคนที่ไม่มีความรู้เลยที่การเอะอะก็เผด็จการเผด็จการเผด็จการ
เขาถูกครอบงำเขาถูกครอบงำแต่พี่ก็ไม่โทษเขาหรอกนะ พี่โทษฝ่ายสลิ่มนั่นแหละ พูดน้อยไป คือปล่อยให้อีกฝ่ายเดียวใส่ข้อมูลไปเป็นชุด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  เขาก็ได้ข้อมูลชุดเดียวเขาก็พิจารณาตามข้อมูลชุดนั้นถ้าเกิดฝ่ายสลิ่มพูดให้เยอะกว่านี้หน่อยเขาจะได้เอาสองอันไปชั่งไง
เพราะนั้นสลิ่มครับอัดคลิปที่อาจารย์เสรีตอบตะกี้นี้ไว้เลยนะฮะแล้วก็เอาไปซัดได้เต็มที่ <laughs> เราวัดกันด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริงที่มี
คือฝ่ายสลิ่มเนี่ยรอบนี้ต้องชมเชยนิดหนึ่ง
ว่า
พอมีคนบอกว่า8ปีนายกไม่มีผลงานโอ้โหสลิ่มอินโฟกราฟิกวิดีโอคลิปเทคแอนิเมชันมาเป็นเถือกเป็นแถวตอนนี้ใครที่ไม่รู้จักงานลุงตู่นะคะ ดูช่วงนี้ค่ะ เต็ม feed เลยค่ะจะบอกให้
เอาล่ะเอาล่ะ